สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ <coughs> พิเศษอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดของน้องแองเจิล นภัสนันท์ ธรรมบัวชาสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับก็ต้องมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของน้องแองเจิลให้ได้ <coughs> รับชมรับฟังกันเหมือนเคย นะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงน้องแองเจิลเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะมีภาพจำ กันแบบที่หลากหลายกันออกไปใช่ไหมครับ ภาพจำแรกที่ผมว่าทุกคนน่าจะนึกออกเลยก็คือ เสียง Hello ที่น้องมักจะพูดเวลาน้องปรากฏตัวออกสื่ออยู่ตลอดนะครับหรือเรื่องของภาพความสดใส energy พลังล้นเหลือของน้องอยู่ตลอดเวลาในเลนจับมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็น่าจะเป็น <coughs> สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่ นะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนมองเห็นอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ผมและหลายๆคนมองเห็นแล้วก็เลือกที่จะ รักน้องแองเจิลเอ็นดูน้องแองเจิลมากๆก็คือเรื่องของ เวลาที่น้องแองเจิลเขาฝันอะไรไว้เนี่ยเขามักจะทำให้มันออกมาแล้วสำเร็จได้อยู่เสมอนะครับก็ มีเรื่องราวดีๆมากมายที่ผมจะมาสรุปกันใน คลิปพิเศษคลิปฉลองวันเกิดของน้องแองเจิลในครั้งนี้นะครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกเลยผม ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าน้องแองเจิลเนี่ย เขา เป็นโอตะมาก่อนเข้าวงก็คือติดตาม48 Group มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับยิ่งเป็นวง HKT48 เนี่ยน้องยิ่ง เชี่ยวชาญมากๆนะครับจำได้ทุกเพลงจำได้ member ได้ทุกคนนะครับเพลงของ AKB น้องก็จำได้จดจำได้หมดนะครับมันก็ทำให้ น้องเนี่ย ซึมซับวัฒนธรรมของ 48 Group มาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ แน่นอนครับพอมันซึมซับแบบนี้เนี่ยก็ทำให้น้องมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากเป็น member ของ 48 Group เหมือนกันนะครับเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับน้องอุ้มที่ ตามBNAKB มาตลอดแล้วก็มาสมัครออดิชั่นหรือว่าน้อง member รุ่นหนึ่งหลายๆคนก็จะเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับหรือว่าน้องปิ๊ง CGM48 ก็เหมือนกันนะครับก็ตาม 48 Group มาตลอดแล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ลองมาสมัครดูน้องแองเจิลก็เหมือนกันนะครับเมื่อ มีประกาศ ว่า เปิดรับสมัคร member ของ CGM48 เนี่ย น้องก็มีความสนใจนะครับแล้วก็ ด้วยความที่น้องเป็น เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับน้องจีจี้ BNK48 นะครับ ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิกรุ่นที่2ของ BNK48 เนี่ยก็ทำให้ น้องก็ไปถามจีจี้ถามข้อมูลนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสมัครต้องทำยังไง ต้องทำตัวอย่างไรบ้างอะไรอย่างไรบ้างนะครับก็ได้ข้อมูลไปพอสมควรนะครับแล้วก็ สักพักหนึ่งน้องก็ หายไปจากโรงเรียนแล้วก็มาปรากฏตัวอีกทีก็คือ เป็นสมาชิกของวง CGM48 รุ่นที่ 1 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นได้เลยว่าน้อง มุ่งมั่นในการทำความฝันของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วก็น้องก็ทำได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ เมื่อความฝันมันประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ เด็กสาวทุกคนที่พาตัวเองเข้ามาใช้นามสกุล 48 Group ได้เนี่ย จะต้องฝันต่อไปเลยก็คือการติดเซมบัสึอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับน้องแองเจิลก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับน้องก็ฝันที่จะติดเซมบัสึ ของวง มากๆนะครับแต่ว่าหนทางมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า member คนอื่นเขาก็มีความสามารถสวยน่ารักไม่แพ้กัน นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตอนการสอบวัดระดับการเต้นในครั้งแรกเนี่ย น้องแองเจิลเนี่ย ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มที่ ต้องพัฒนาอย่างรุนแรงต้องประคบประหงมอย่างดีมันก็ทำให้น้อง เสียใจอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า <coughs> น้องไม่ท้อถอยเลยนะครับหลังจากนั้นน้องก็ซ้อมหนักมากๆเพื่อที่ จะพาตัวเองขึ้นไปติดเซมบัสึให้ได้ในซิงเกิลแรกนะครับแล้วสุดท้ายมันก็เห็นผลชัดเจนนะครับทุกวันนี้น้องก็ คือ member เพียง8คนเท่านั้นในวง CGM48 ที่ไม่เคยหลุดเซมบัสึเลยสักครั้งนะครับไล่มาตั้งแต่เชียงใหม่106 เมลอนจูส มะลิ AEN Pleasure แล้วก็ มาเอะชิกะมูกาเนเอะนะครับก็ ติดมา5ซิงเกิลแล้วนะครับก็ถือว่า โอ้โห ต้องบอกแล้วว่าน้องสุดยอดจริงๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาว่ากันต่อนะครับความฝันในเรื่องของการ ติดเซมบัสึน้องทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในการเข้ามาอยู่วง CGM48 เนี่ยน้องไม่ได้มีความฝันเพียงแค่ ขึ้นไปร้องขึ้นไปเต้นบนเวทีเท่านั้นนะครับน้องยังมีความฝันอีกสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่มันเหมือนเป็นความฝันของเด็กผู้หญิง ที่จิตใจดีๆนะครับน้องบอกว่าน้อง ฝันมานานและที่จะมีน้องสาวตัวเล็กตัวแรกตัวน้อยให้น้องดูแลนะครับแล้วก็ พอมาเป็น member ของวง CGM48 เนี่ยมันตอบโจทย์นี้ของน้องได้ชัดเจนเลยเพราะว่า member ของ CGM48 เนี่ยเขาต้องอยู่หอกันเหมือนเป็นระบบ academy แบบทีมฟุตบอลเนาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือชลบุรีหรืออะไรเนี่ยพวกเยาวชนเนี่ยก็จะต้องมาอยู่หอซ้อมด้วยกันนะครับหรือว่านักเตะชุดใหญ่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ <coughs> เหมือนกันนะครับ พอน้องได้มาอยู่ในระบบที่อยู่หอเนี่ยมันก็ทำให้น้องมี น้องเล็กๆตัวเล็กตัวน้อยที่อายุน้อยกว่าน้องให้ดูแลมากมายเลยเพราะว่าถ้าเทียบอายุจริงๆแองเจิลนี่ อ่อนกว่าแค่ ออมรีนะ ฟอร์จูน มามิงนีน่าเท่านั้นนะครับ ที่เหลือนี่คือเด็กกว่าน้องหมดเลยนะครับก็ทำให้น้องมี เด็กสาวให้ดูแลน้องสาวให้ดูแลมากมายนะครับแต่ว่า ถ้าจะวัดผลว่าน้องดูแลดีไหมมันก็ต้องดูที่ผลตอบรับใช่ไหมครับก็ผมก็จะเห็นภาพที่เคยดูอยู่คลิปหนึ่ง ไลฟ์หนึ่งที่น้องเพิ่งซ้อมเสร็จอะก็มานั่งกินข้าวเสร็จนี่บอกว่า ยังไม่มีเสื้อนักเรียน เลยนะครับแองเจิลก็ไปใส่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้เลยนะครับแองเจิลก็ไปหยิบเสื้อนี้นี่มาแล้วก็รีดตรงนั้นแหละนะครับก็แบบโอ้โหแล้วน้องบอกว่าแบบ <coughs> น้องสาวพี่ต้องมีเสื้อนักเรียนที่สวยที่สุดใส่ไปโรงเรียนหกแบบโอ้ประทับใจมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในงาน จับมือของ CGM48 เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย ทุกคนก็รู้กันอยู่ใช่ไหมครับว่าน้องปิ๊งเนี่ยเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นานแล้วแต่ว่า ด้วยความที่ไม่ได้เรียน ได้ไปเรียน onsite เนี่ยก็ทำให้น้องไม่ได้ซื้อชุดนักศึกษาที่แต่คนก็ request ให้ปิ๊งใส่ชุดนักศึกษาให้เห็นสักครั้งผมก็หนึ่งในนั้นเนาะ ก็แองเจิลเนี่ยแหละที่เป็นคนให้ปิ๊งยืมชุดนักศึกษาใส่เป็นงานจับมือนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้โหจิตใจน้องช่างประเสริฐดีแท้นะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องอื่นๆมากมายแหละที่มาเล่าไม่หมดจริงครับแต่ว่าวัดผลได้จากการที่ member ทุกคนต่างเรียกหาพี่เจิ้นพูดถึงพี่เจิ้นพี่เจิ้นพี่เจิ้นตลอดเวลาเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่า แองเจิลนั้นดูแลน้องๆทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมจริงนะครับไม่งั้นทุกคนก็คงไม่พูดชื่นชมพี่เจิ้นตลอดเวลาขนาดนี้นะครับ อ่ะผ่านไปแล้วในหลายๆเรื่องนะครับคราวนี้ก็มา ความฝัน ครั้งสุดท้ายไม่ใช่ครั้งสุดท้ายความฝันล่าสุดของน้อง นะครับก็คือ งาน General Election ครั้งนี้นี่แหละนะครับก็ทางที่ทุกคนทราบกันดีว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยน้องผลด่วนเนี่ยน้องมีรายชื่อติดผลด่วนเนี่ยนะแต่ว่าสุดท้ายก็หลุดลงไปนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน้องมีชื่อติดทั้งผลด่วนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองถึง2ครั้งแล้วนะครับก็ ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะที่น้องจะติดในครั้งนี้อย่างน้อย1ใน48เนี่ยน่าจะติดแน่ๆนะครับอยู่ที่อันดับไหนไม่รู้นะครับก็ เป็นเรื่องของ แฟนคลับแล้วนะครับน้องควบคุมอะไรไม่ได้แล้วเป็นเรื่องของแฟนคลับของน้องและที่จะ โหวต ให้น้องลงคะแนนให้น้อง แค่ไหน นะครับก็ เหลืออีกไม่กี่ใจแล้วนะครับณที่ผม อัดคลิปอยู่เนี่ยเขาปิดโหวตกันตอนเที่ยงเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ใครเป็นแฟนคลับน้องแองเจิลก็ช่วยกันลงคะแนนให้น้องนะครับน้องเป็นเด็กดีมากๆก็น้องก็สมควรจะได้อะไรดีๆตอบแทนอย่างน้อยก็เช่นกันติดอันดับ1ใน48ในงาน General Election ครั้งนี้นะครับอ่ะก็ช่วงสุดท้ายอวยพรวันเกิดให้น้องหน่อยก็แล้วกันนะครับก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่ใดก็สมปรารถนานะครับขอให้ เรียนได้เกียรตินิยมเลยขอให้ติดเซมบัสอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ขอให้มีคนรัก มากมายเหมือนอย่างที่น้องเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมไปอวยพรวันเกิดให้น้องเจนในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ